โอกาสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดียามมื้อเช้าครับ ตอนเช้าๆครับผม ครับในมื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยก็พาพ่อแม่พี่น้องมา จอบเบิ่งผักหวานเก่าครับครบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แถวเก่าแถวเดิมครับ ภูผาใหญ่ครับผม ครับก็สิเลาะทั้งพุ่นแล้วครับเลาะทั้งพุ่นมาครับ เลาะมาลงหม้องเก่าพุ่นแล้วครับ เลาะมาลง มื้อนี้ก็สิลงหลังผาใหญ่พุ่นนะครับ ไปไกลเติบครับผม นะครับ ไปลงพุ่นครับผมพี่น้อง อากาศเป็นครึ้มๆครับ ฝนจะตกนี่ครับ แต่ว่าวัง2-3มื้อก็ตกแล้วครับผมฝนก็ได้ครับผม มาลองเบิ่งครับว่า เป็นยังไงครับผมพี่น้องมื้อนี้ ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ลุยกันเลยครับผมพี่น้องว่าสิโชคสิหมานบ่ครับมื้อนี้ จั่งใดก็รอลุ้นรอชมเบิ่งครับ ครับผมลุยกันเลยครับผม ใกล้สิฮอดหม้อง ขึ้นเก็บผักหวานแล้วครับพี่น้องโอ้ฝนมาตกก่อนครับผม ฝนตกโอ้แห้งเติบเลยครับพี่น้อง จั่งใดดีเนาะครับมื้อนี้ ถ่ายคลิป ก็สิยากแล้วครับแบบนี้พี่น้อง ครับจั่งลุ้นกันไปเบิ่งครับผมโอ้ ตกแห้งซะด้วยครับผม ครับพี่น้องฝนตกแห้งแห้งครับ ถ่ายคลิปก็บ่ได้ครับผมพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สิถ่ายให้เบิ่ง ย่อๆครับผม ถ่ายให้เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ หวาน พวกที่ว่า พอไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ ตั้งแต่ปลายมั้งครับ แต่ หลายครับยอด เต็มต้นเลยครับ แต่เหงาเลยครับขึ้นไปแม่นเบิดครับผมพี่น้อง ยอดอ่อนครับผม ครับผมพี่น้อง หลายครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ โอ้ครับ ครับ3-4 เมตรพุ่น ครับ สะออนครับผมพี่น้อง นี่นะครับ ครับขออนุญาตเก็บครับผมพี่น้อง เปียกหัวยอดว่ามัน ลูกนกตกน้ำครับผม กองลงมาเอาถุงมัดไว้ครับผมพี่น้อง โอ้ครับนี่นะครับ มันจะยอดงามเลยครับ ยอดมันงามทั้งนั้นเลยครับผม นี่นะครับ โอ้ กกนี่สิได้อยู่หว่างถุงหนึ่งพุ้นเด้อครับ ถุงใหญ่ๆ พุ้น ดก ปะไว้อาทิตย์ก่อนแล้ว บ่มีคนเห็นครับ เป็นของเฮาคือเก่าครับผม นะครับ ยอด โอ้ มีแต่ยอดแบบนี้ครับผม ที่เก็บมาถ่ายคลิปบ่ได้นี่นะครับ สองถุงครับ ได้สองถุงแล้วครับ พี่น้อง ถือว่าโอเคครับผม ครับ ขอเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับผม เก็บเรียบร้อยแล้วครับ มัดถุงไว้จั่งเก็บได้ โอ้ ได้ถุงหนึ่งพอดีครับผมพี่น้อง ได้ถุงหนึ่งพอดี โอ้ ครับ เต็มถุงเลยครับ ครับ รวมกันก็สามถุงแล้วครับ นี่นะ ฝนตกค่ำอีก ครับ ลุ้นกกใหม่ครับผมพี่น้อง ตานี่ครับผม บ่เคยย่างผ่านมาจักเทื่อครับผมพี่น้อง บังเอิญมาพ้อครับ ครับ กำลังแตกยาวๆ เลยครับ โอ้ ครับ งามๆ ครับผมพี่น้อง คักอีหลีครับผม ครับ ต้นนี้อาทิตย์ยานี่ยังบ่ยาว อาทิตย์นี้ยาวแล้วครับผมพี่น้อง ครับ เก็บได้แล้วครับ นี่ครับ พี่น้อง ครับ ครับผม โอ้ ยอดยาวเติบไปครับ นี่ก็แม่นครับผมพี่น้อง ครับ พอได้เก็บเติมกันครับผมพี่น้อง ไม้ใหม่ครับ บ่ได้มาจักเทื่อเลยทางนี้ครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ยอดมีแต่ยอดอวบครับ งามๆเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง อุ้ยครับ อ่อนๆเลยครับ อ่อนๆงามๆครับ อวบๆเลยครับผม ครับ โอ้ครับ สุดยอดเลยครับ บ่เคยมาจักเทื่อครับผม ลองเบิ่งครับผมพี่น้อง คักขนาดเลยครับ ปลูกนี่พี่น้อง เบิ่งเอาครับ โอ้ยครับ นี่แต่ยอดงามๆพี่น้อง เต็มเลยครับผม นี่ครับ เต็งเอาครับผม ยอดงามๆคือเก่าครับ พี่น้อง โอ้ สะออนคักครับ อากาศก็ครึ้ม บรรยากาศ เย็นช่วยๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ บรรยากาศดีครับผม มาไกลแล้วครับเนี่ย จักหน่อยก็สิได้อวยคืนเมือแล้วครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาไกลแล้วครับ สิได้อวยคืนเมือแล้วครับ เมื่อยแล้วครับ ล้าลอยแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ครับ ตอนนี้ก็มาสรุปผลงานครับผม ในมื้อนี้ครับผม นี่ครับ แม่นเบิดครับผมพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มาไกลครับผม ผ่านหลังผาใหญ่มาไกลเติบครับผมพี่น้อง ครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม ห้าถุงครับผมพี่น้อง มีแต่ถุงสวยๆเต็มๆทั้งนั้นเลยครับ ยอดอ่อนงามๆคือเก่าครับผมพี่น้อง เมืองเฮาครับ ฝนก็ตกห่ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ครับ พอดีอยากได้กินครับผม ครับพี่น้อง ถ้าถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม ครับ ในมื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปคือเก่าแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ